สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป relationship นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนาะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ ตรงกับคุณไหมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย คลิป relationship นะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะ ขอเช็คพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะ ว่าประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาประมาณไหนเนาะ มีคนที่ยังดูเจ้าเสน่ห์ยังอยากที่จะ เปิด choice เปิดตัวเลือกนะคะ ยังมีตัวเลือกอื่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วความสัมพันธ์นี้นะ น่าจะเคยห่างกันไปแล้วก็กลับมาคืนดีกันอีกอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ มีคนที่พยายามในความรักครั้งนี้ พยายามในความรักครั้งนี้แล้วก็ มีคนที่เด็กกว่าด้วยนะ มีคนที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เรารู้สึกดีเราอยากที่จะเปิดใจให้นะคะ แต่ก็มีช่วงเวลาที่คุณและเขามีปัญหากันไปรู้สึก คิดเยอะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ด้วย เป็นยังไงคะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนยังไม่มีสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารเป็นส่วนใหญ่นะ ยังมีคนที่ดูแบบกักกักอะไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์อะขึ้นไพ่สี่เหรียญนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ พลังงานของเขา Hierophant นะคะต่างกันในเรื่องของศาสนาได้นะคะเป็นคนที่ชอบทำงานนะคนคนนี้ นิ่งเงียบเก่งเป็นชอบ อ๋อโทษทีค่ะเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอคนคนนี้ ถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าคนคนนี้ ยัง รู้สึกผิดกับคุณนะถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ความสัมพันธ์นี้อยู่หรือไม่นะคะคุณอาจจะห่างกันไปแล้วหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณรอการกลับมาเคลียร์ใจกันก็ได้เขารู้สึกผิดกับคุณมากๆนะคะ นกว่าความสัมพันธ์นี้มีวัยที่แตกต่างกันนะคุณไม่เยอะกว่าเขาก็เขาก็เยอะกว่าคุณอายุนะคะ เขาเห็นความชัดเจนของคุณนะคะ คนคนนี้ คือจริงๆนกมองว่าเขาก็ยังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้แหละนะ เขามีความรู้สึกเหมือนคุณ คือเขามีคุณอยู่ในใจเหมือนที่คุณก็ยังรักเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นการทุ่มเทของคุณ ความใจดีของคุณนะคะ ตัวเขาเองอะ ไนท์ถือเหรียญใบนี้เหมือนเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกล้าที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนเขากลัว กลัวว่าต้องห่างไกลจากคุณ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปไม่ได้ มันจะยากเกินไป อะไรอย่างเงี้ยนะ กลัวการถอยห่างที่คุณอาจจะ ห่างไปจากเขาในอนาคตเลย คือเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ ที่นกเห็นนะมีความกลัวอยู่ในใจ แต่เขารักคุณนะ ขึ้นไพ่สองถ้วยอ่ะ เขารักคุณแหละ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ เขาก็อยากขอโทษนะคะ รู้สึกผิดนะ อยากเข้าหานะ ยังรักยังรู้สึกดีๆมากๆ แล้วคุณก็ยังเป็นคนสำคัญที่สุดอะในใจเขาอะ เดี๋ยวนกขอดูซิว่า เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดยังไงนะ เขาคิดยังไงคะ Justice High Priestess 10 ถ้วย 1 ถ้วย เขาเป็นชาวต่างชาติได้นะ เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ นักการเมืองได้นะคะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการ คนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ นกมองว่าเขาก็อยากที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้ความชัดเจนกับคุณอะ เขาอยากจะแก้ไขนะคะ อยากเปลี่ยนตัวเองอะนะ สิ่งไหนที่เขาเคยทำไม่ดีหรือทำให้คุณเสียใจอะค่ะ ที่เขาเคยทำผิดพลาดไปอะ อยากปรับปรุง อยากแก้ไข อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณจังเลยอะ นกเห็นพลังงานไพ่ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เขาเห็นเลยนะว่าคุณอะ ช้ำใจเสียใจเพราะเขานะคะ เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาไม่อยากที่จะดื้อกับคุณละนะ เขาคิดยังไงคะ เขาอยากที่จะแบบมีเวลาให้กับคุณ ชัดเจนกับคุณนะคะ ทำให้คุณมีความสุขอะ เขาอยากทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขานะ พลังงานไพ่ใบเนี่ย ความน่าเชื่อถือ ความมั่นใจนะคะ อยากให้คุณแบบ เชื่อใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะเพื่อนๆของเรา โอ้คุณไพ่เดทนะ Queen of Swords โอ้บางคนตัดจบเลยค่ะ ถอยออกมานะคะคุณทำทุกอย่างแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรประมาณนี้นะ คุณพยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆนะเพื่อที่จะให้มันสำเร็จเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุข แต่เขาก็ไม่ตัดสินใจเลือกหรือเขาไม่เปิดใจให้กับเราสักทีอ่ะ นกว่าตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่ถอยห่างออกมานะในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ พลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เดวิลคือคุณรู้สึกว่า อยู่ไปความรักนี้ก็ไม่เห็นมันจะพัฒนาหรือเรามีแต่เสียใจนะคะ มันมีความรู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วก็ ความน้อยใจนะคะอยู่ในนั้น เราเองก็รักเขาแหละแต่เรายอมตัดใจออกมานะคะเพราะว่าตัวเขาเองก็ ตัวเลือกเยอะเนาะให้เราเป็นตัวเลือกไหมแล้วเขาก็ไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีเขาลังเลอะ เราเลยถอยออกมานะหรือบางท่านบางคนเนี่ยเขาให้สถานะเราเป็นแค่คนคุยแค่เพื่อนอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ คุณก็เลยถอยออกมานะคะทั้งที่เราก็รักเขาแหละ มาดูว่าเขาจะทำยังไงนะคะคนคนนี้ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่ถอยห่างกันในเวลานี้นะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้กำลังจะกลับเข้ามาพยายาม ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แน่ๆนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็อยากจะง้อคุณ มีคนที่ยังดูไม่จริงจังสักเท่าไหร่นะคะในความสัมพันธ์นี้9ถ้วยเนี่ยยังชอบเช็คเสน่ห์ยังชอบที่จะหว่านเสน่ห์ตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนกขอดูนะว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำยังไง เขาจะกลับมาจริงๆค่ะ เขาจะกลับมาเพราะว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ต่อให้เขามีความเจ้าชู้ยังไงมีตัวเลือกยังไง จริงๆแล้วเขา ตัดคุณไม่เคยได้อยู่แล้วนะคะ คนคนนี้เขาจะ เหมือนเขาไปรู้ใจรู้ความรู้สึกของตัวเองเนาะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็กลัวนะเขากลัวว่าคุณจะไปจากเขาแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าจะไม่มีโอกาสในความรักครั้งนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็กลัวว่าคุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาด้วยเป็นในลักษณะแบบนั้นเขายังมีความหึงหวงคุณนะคะถ้าถามว่าจะทำยังไงนกมองว่าเขาจะกลับมาแหละนะเพื่อที่จะ ได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นพลังงานของการที่อยากจะพยายามอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะได้โอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ คนทางไกลได้นะคนคนนี้เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารหรือว่า พูดได้หลายภาษานะคะ เป็น ที่ปรึกษาได้เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะต่างกันในเรื่องของศาสนาได้เช่นกัน เขาไปคิดแล้วอะเนี่ยพลังงานไพ่ความคิดของเขานะคะ เขาไปคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณเขาถึงได้คำตอบนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้เนาะ ก็ต้องกลับมาขอโอกาสนะคะจากคุณ แน่นอนนะเนี่ยติดอยู่กับคุณนะคะ เป็นการถอยห่างกันไปเพื่อให้เขาได้ตื่นรู้เพื่อให้เขาได้คำตอบในใจเขานั่นแหละนะว่า จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่นะเราสำคัญกับเขามากแค่ไหนหลังจากที่ตื่นรู้นะคะเนี่ยโอ้โห จะ action อย่างไวเลยนะคะก็คือแบบกลัวนะคะกลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาจริงๆอ่ะเขาก็ต้อง รีบทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะได้รับโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ นกมองว่าเขาจะไม่ช้าเลยหลังจากที่เขาได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะว่าคุณอ่ะเป็นรักแท้ของเขานะเขาคิดว่าอย่างนั้น เขาจะมาตามคุณอ่ะ แล้วก็เป็นการมาที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยอย่างที่นกบอกอะว่า เขาน่าจะมาในช่วงเวลาที่คุณเริ่ม ห่างไกลจากเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะซึ่งคุณก็ ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณเอง คุณเยียวยาหัวใจของคุณ แล้วคุณก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆด้วยนะในช่วงที่แบบเขากลับมา แต่ยังไงก็กลับมาเพราะว่ามันเป็น โชคชะตาพรหมลิขิตระหว่างคุณและเขาจริงๆนะคะ เขาจะติดต่อมาเนาะ 10ถ้วยทั้งรักทั้งคิดถึงทั้งผูกพันทั้งห่วงใยนะคะพลังงานขึ้นมาชัดเจนเลยนะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะเรามาดูกันว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้ม ความรักครั้งนี้ค่ะ ขอดูแนวโน้มนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย Page of Swords 10ถ้วย2เหรียญแล้วก็ไนท์ถือกระทานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์อย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้เขาจะ action แล้วนะคะเขาอึดอัดเขาทนไม่ได้ที่ไม่มีคุณเขาทนไม่ไหวที่ว่าคุณและเขานี่จะต้องแบบเงียบกันไม่ได้คุยกันนะมัน ความรู้สึกมันอัดอั้นเนาะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะคะทนอีกต่อไปไม่ได้แล้วเขาทนความคิดถึงคุณไม่ได้นะคะคนคนนี้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกทั้งรักทั้งคิดถึงนะคะจะกลับมาเพราะว่าเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไป ไม่อยากให้คุณไปไหนนะคะ แนวโน้มก็คือโอ้เขาจะมามอบความรักความจริงใจให้กับคุณค่ะไพ่ The Empress แล้วก็1ถ้วยนะคะเห็นไหมเนี่ยโอ้โหไพ่นะคะขึ้นมา10ไม้ก็คือการทุ่มเทการพยายามนะคะคุณจะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการมาของเขามากๆเลยอะคนคนนี้เนี่ย ไฟแห่งความปรารถนานะคะหรือความรุ่มร้อนใจที่เขาจะต้องรีบกลับมานะWheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune ก็คือเดี๋ยวนกขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ขออภัยนะคะทุกคนสักครู่นะคะ โอเคค่ะมาต่อเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ได้กลับมานะคะนะยังไม่ได้จบกันยังไม่ได้สิ้นสุดกันจริงๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้3เหรียญนะคะการสานต่อการเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้าง โอ้นกเห็นถึงความพยายามของเขาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะจากหน้าไพ่นะ คือ เขาจะต้องได้โอกาสจากคุณครั้งนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ไพ่แนะนำว่ายังไงคะ โอ้บางท่านบางคนมาตอนเขากลับมาในตอนที่คุณ move on ได้แล้วอะ คือเขาคิดได้ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะไปจากเขาแล้ว หรือบางคนนะคะ ไพ่บอกว่า คือมันเป็นไปได้ว่าไพ่ใบนี้คือคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เพราะว่าการมาของเขาครั้งนี้ไพ่บอกเลยว่าเขามองการไกลนะคะ มองการไกลเขาคิดถึงการที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ เขาคิดที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวนกขอขยายไพ่ใบนี้นะ โอเค เขาไปไหนจากคุณไม่ได้จริงๆ เขาถึงกลับมาสู้อีกครั้งในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าความรักของคุณอาจจะมีอุปสรรค มันไม่ได้ง่ายนะคะ แต่เขาไปคิดได้ได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าเนี่ยเขาไปไหนจากคุณไม่ได้ เขายังอยากที่จะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ และคุณเป็นคนที่สำคัญนะคะ เขายังอยากที่จะปกป้องดูแลความรักครั้งนี้เนาะ คุณมีโอกาสสมหวังในความรักครั้งนี้สูงมากนะคะ ไพ่บอกนะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ